อ่ะสวัสดีพี่สุผู้สุคนกับผม ก็สิมาตามแนวทาง ต่างแดนของสร้างคมกันเนาะพี่น้องเนาะของสร้างคมเมื่อคืนนี่ก็คือเขาตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ ของสร้างคมเมื่อคืนนี่เขาตกกลับ เลขมันออกหกสองของพอสร้างให้สองหกก็ถือว่าเขา เลขพอสร้างบ่เคยปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ เลขพอสร้างบ่เคยปักหลักบนล่างไปกลับ มื้อนี้พอสร้างเพิ่นบ่ได้ไปทำงานเพิ่นก็เลยโทรตามเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฝนตก เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานเพิ่นเลยโทรตามตอนเพิ่นโทรไปก็อยู่วัดปูสี่ศูนย์พุ่นล่ะพี่น้อง ไปตามแนวทางของปูสี่ศูนย์ก็ลงคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลขปูสี่ศูนย์ก็เข้าบนล่างสองงวดติดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อปล่อยไปแล้ว ปูสี่ศูนย์เฮาก็เลย แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาตาม ต่างแดนของสร้างคมกันเนาะพี่น้องเนาะ หลุด เข้าสามงวดติดหลุดสามงวดติด บาดนี้ก็กลับมาเข้าละพี่น้องเฮา ได้ตัวใดก็จังถาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อจังถาเบิ่งน้ำกัน คันเฮามักเฮาชอบเฮาก็ โดดคูบรถพี่น้อง เริ่มเข้าละ เข้าสามหลุดสาม มาละพี่น้อง ใส่เสื้อสีแดงแรงฤทธิ์มาแล้วไปจังใดคือมีถังน้ำมันพร้อมไปซื้อน้ำมันบ่
ครับผม
โอ้ไป
มันมาตัดหญ้า
ไปซื้อน้ำมันมาตัดหญ้าติ อืม ตัดหญ้าคันหน้าเฮ็ด
ครับกระแทนะ
โอ้ย
มันโดนแล้ว
มันโดดมันก็ยาวได้ฝนตกทั้ง
โอ้ยเคี่ยงหัวเขา
ทั้งคืนดีทั้งยาว
เคี่ยงหัวเขา
โอ้ บ่ได้ไปทำงานแน่นบ่
ครับหยุดมื้อนี้
เมื่อนี้ฝนตก
บ่อ่านวันเข้าพรรษาเพิ่น
โอ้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 เริ่มเริ่มกระทั่งฝนตกน้ำมาละ
ครับ บ่ฝนตกเพิ่นก็ให้ไป
โอ้ แม่นบ่
ครับ
โอ้ฝนตกก็ให้ไปเฮ็ดเฮ็ดได้โฮมบ่
บ่ครับ
อันคือว่างานขึ้นโครงสร้าง
ครับ บ่ได้อยู่ในฮ่มดอกแต่ว่า เพิ่นให้ไป
อืม
อืม
แต่ว่ามื้อนี้มื้อเข้าพรรษาเนาะ
ครับเพิ่นเลยหยุด
มื้อเข้าพรรษา เพิ่นก็เลยหยุด
ครับผม
มาตามต่างแดนเด้อ
ครับผมอืม
บ่เห็นนั่นพอสร้างโทอัน นำว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานว่าซั่น
ครับ อืมก็สิมีแต่โทรแหน่มันก็สิ
อืม
ลางเที่ยก็ต้องเที่ยงพู้นล่ะครับ
เที่ยงจังมีเวลา
ครับผมเพราะว่าผมบ่ได้เหมาเอง
อืม
ถ้าไป ถ่ายสดก็ต้องไปช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยง
ครับผม
โอ้
อ่า
โอ้แต่ว่าช่วงเที่ยงเพิ่นให้เข้าอยู่บ่
เขาบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแต่ว่าอยากไปเวลางาน
อ่าผมเกรงใจเพิ่น
เอาเกรงใจเขาเจ้าเนาะบ่ว่าคันว่ารายวัน
ครับ ครับ
บ่คือบ่คือกับเฮาเหมาเองบ่
บ่คือเหมาเองนะ
เออบ่คืองานเฮาเด้
ครับพู้นล่ะช่วงมีฮ่มก่อนจั่งสิ
อือ
อันนี้
เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดรายวันไปก่อนเนาะ
ครับ
เพราะว่างานก็ก็เฮ็ดมาหมดแล้งหมดฝนเอาไว้
อา
ช่วงนั้น ช่วงแล้งก็เฮ็ดมาตลอด
ครับผม ไอ้ บ่ท่านสิสวัสดีได้นี่สวัสดีครับผม
อ่ะ ข้าจะคุยกัน
<laughs> ครับผมนะ
ข้าจะคุยกันเรื่องอื่นอยู่
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า
ว่าอยู่แล้วผู้บ่มาเข้าน่ะ
เออ
ผู้บ่มาเข้านี่เฮ็ดจังได๋เพิ่นก็เว้ากะตีกับ
มานั่งคุยแต่กัน
เออ
อืม
บางคนเพิ่นก็ว่ายามใดยามใดสิสู้ตัวเลขสิเห็นตัวเลขก็ว่าเด้
ครับผม ครับ
มีเด้
อืม ของผมก็หลุดมาสองงวดเลขวิ่งก็หลุดงวดหนึ่งมาเข้าศูนย์งวดหนึ่ง
เอาหลุด บ่เลขจับคู่หลุดสองหรือหลุดสาม
สองหรือสามงวดนี่ล่ะ
หลุดสามเด้เข้าสามหลุดสามเด้
เออแมน
เข้าอ่าเข้าสามหลุดสาม
ครับผม
มีเมื่อคืนนั่นล่ะเข้า
ครับเมื่อคืนก็มาโตกลับ
อ่าตกกลับก็เป็นหยังพ่อสร้างก็บอกพ่อสร้างบอกอยู่เนาะ
ครับผม ครับ
อืม บ่บอกอยู่ว่ากลับเอา
แต่ อืม เอฟ ซี ผมนี่
ก็เน้นติดสองอยู่เด้ล่ะ
ครับผม
ก็บอกเอฟ ซี บอกความตอนโทรหาพ่อสร้าง
อ่า
ให้ระวังหกสองสองหกอยู่
อ่า
อ่า เพราะว่ามันลูกขยัน
ครับ ผมก็ได้ไปรูดสองละเมื่อคืน
โอ้ หลุดอยู่
รูดอยู่เมื่อคืน
โอ้ย
ไอ้ ว่ามันโดนแล้ว มึงกันร่องมึงกันหน้าเนาะคือมักแท้สนอก
อืม โอ้ดีใจนำบ่ได้
ว่าผมก็ไปใส่หกสองสองหกล่ะ
บ่ได้ อืม
กับไอ้ หกหนึ่งหนึ่งหกเขานั่น
อันนี้บ่ได้บ่ได้ซื้อหยุดไปซะก่อน
อ่า ผมก็ ซื้อแน่หยุดแน่ไปใส่ละผมก็ได้
ย่างมาว่าพุ่นน่ะยายยังนั่งล้างเห็ดอยู่บ่รู้จักว่าเห็ดออก
ฮะ
อันนี้ยายเพิ่นนั่งล้างเห็ดอยู่นั่น
เอาเพิ่นไปเก็บเห็ดติ
เขาเจ้ามาให้เราว่าซั่น
โอ้
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งโซกันโดนแล้ว
อ่า
สี่นาทีห้านาทีนะ
ครับผม
เออผู้อันผู้จอบสะเว้าก็มีเด้
<laughs>
เว้าตามตรงสิที่พอสร้างบ่ได้เว้าอ้อมค้อมเด้
อืม
ผู้เขาเจ้าบ่มาเข้า
ก็มีเวลาผมก็ โทรบอกโลดผมบ่ยาก
บ่ได้หวงได้แพงแม่นบ่
ผมก็บ่หวงบ่แพงหยังผมบอกตรงๆโลดมาคือให้โลด อืม
วิ่งสามกับสี่
ถ้าเบิ่งมื้อวันศุกร์จะเดินต่อหรือจะหยุด
โอ้ยขอให้เดินต่อแหน่ให้พี่น้อง
อ่า
ให้พี่น้องเฮาได้
ผมก็ภาวนาให้เดินต่อล่ะผม
อันพ่อได้อัน
อืม
ซื้ออัน ป่านอนอยู่ในเข่ง
ครับผม
โลลงไห้ลงหน้านี่เด้
อ่า
ก็คือพอสร้างนี่แล้วนี่เห็นบ่นี่
อืม
ก็ได้ไปซื้อน้ำมันมาตัดหญ้าคันนาแล้วบ่ล่ะ มันหกเลยเฮาก็ย่างเลาะคันนาบ่ได้เด้
ว้ายย่างบ่ได้
บ่เห็นหูน้ำเด้แม่นบ่ล่ะเฮา
ครับผม
เฮาต้องตัด
ไอ้ ไร่หนึ่งบ่มีน้ำอยู่หั่นสิไปย้านได้เป็นเลาะอยู่ดอกมื้ออื่น
ไว้มันบ่มีน้ำแล้วมันหัว
อืม
หนูได้ยามนี่มันบ่สั่น
ครับผม ครับผม ตำราวช่างคม
เอาพี่น้องบัด
บ่มาไก่จักเที่ยเนาะ
วิ่งรูด
โอ้ถือเลขบ่มาไกลว่าซั่น
วิ่งรูดสามกับสี่ผมชอบไปที่สี่ เลขติดก็มีเจ็ดแปดเก้า ผู้ใดมัก อันนี้ก็ไปวิ่งเอาเอง
มานำกันดู
ครับเลขติดนี่
เออเจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่มานำกันดูแท้แท้
ครับผม แต่ว่าผมโมวินโมหยัง
ให้ให้พี่น้องเขาจับเอา
ครับผมสำหรับผู้มัก ลักสามก็มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแต่ผมชอบไปที่สี่
อืม
มีสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ผมมักไปที่สี่แปดกับสี่เก้า ส่วนตัวผมนะ ว่าเพิ่มอีกลักสี่คือรูดรูดได้เบิด ลักสามรูดก็รูดได้เบิดสู้ตัว
โหลด
คือเพียงแค่ผมเจาะให้ซีสองคู่สองหาง
สำหรับผู้ทุนหน่อย
ครับผม บางคนก็ว่าเอาแต่ตัวตัวที่ผมเจาะ
แม่น หลายเที่ยแล้วเด้
<laughs> เออ
เอฟ ซี บางคนผู้ทุนหน่อยเพิ่นว่าโอ้ยเอาแตะเลขพอสร้างตู่เพิ่นเน้นหรอกว่าเด้
อืม ครับลักเกียผมเปิดจอถือบ่ถือคือกันอืม
เนาะ
สามตัวก็มีหนึ่งสี่แปดกับเจ็ดสามแปดเป็นตัวร่องหนึ่งสี่แปดเป็นตัวที่ผมมักนะครับผมอืม สำหรับผู้ที่มักเบิ้ลคามันเบิ้ล กับนี่ สามสามสี่สี่ถ้าเบิ้ลเนี่ย
โอ้ย
อ่า
ไปหยังอีกเนาะบัดนี้
ระวังแต่สามสามมันล่ะ
อ่า สำหรับผู้มักลูดมักเบิ้ลจังซี่นะ
บ่เห็นบ่ให้เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
สองสองว่ามื้อนั้นให้เบิ้ลอีหยังก่อนหนึ่งหนึ่งกับอีหยัง
อืม หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
ออกหกหกเสยโอ้ย
ไอ้
สี่
อีหยังเนาะมื้อนั้น ที่ออกหกหก
อ่าออกหก
ผมก็ลืมละเนาะมัน สาม มือเว้นมือมือเว้นมือเนาะ
มันเว้นมือมันคือว่าน่ะ
ครับตำราก็อยู่เฮียนพุ่นบัด <laughs> อ่า สำหรับผู้ทุนหน่อยก็มีสี่แปดกับสี่เก้าครับผม
บ่น่า
อืม
คันว่ามักสี่ก็คือสามคู่นี่โลดนี่
ครับผม
คันมามักคันมักสี่น่ะ
อ่า สี่ก็งามสามก็งามครับงวดนี้ อืม แต่การเบิ้ลก็มีสามสามกับสี่สี่ครับผม
กันไว้ซื้อดอกลงให้ซื้อเนาะ
ครับผม
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นมัก
เออค่ามัก ลังเทียผมก็ลงให้แน่บ่ลงให้แน่จังซี่ลังเทียก็ออกเป๋า
ที่แน่นี่ก็หกคู่หกหางนี่แหละนี่
ครับผม
จัดไปโลด
ก็ ไปกับบนล่าง
เออมันเริ่ม
อืม
เออ
คือจังได
เออมันก็มันเคยเข้าสามงวดติดเด้เห็นบ่อาทิตย์ก่อนนั่น
ครับผม
เข้าสามงวดติดบาดมันเริ่มเข้าแล้วนี่เฮา
อ่า อ่า
ฟ้าวเอาเลยคูบเลยบาดนี่เนาะสร้างเนาะ
อ่า ครับผม
อ่ามันเริ่มเข้าเริ่ม
เลขลาวนี่บ่พอ
ครับแม่นอยู่ครับ
รัฐบาลลาว
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอละขอบคุณหลายๆพอสร้าง
ครับผม
เอาคอยพี่น้องเฮาหมานๆเนาะ
ครับผม
อ่าเฮงๆปังๆอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ได้แน่